สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ สันเราสัญจร มื้อนี้สิพาพี่น้องไปกำลังเดินทางมา หน้า เป็นหน้าของ ศิลปินภายในวงเฮา ที่เป็นหน้าผู้ใดนั่นเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันตอนเดินทางมาฮอด จอดถึงกันแล้วกำลังเลี้ยวลงหน้าเพิ่นอยู่ มาเยี่ยมยามถือว่าปิดช่วงปิดวงเยี่ยมยามถามข่าว ศิลปินทีมงานเฮา มากำลังเลี้ยวลงไปพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องมายามบ้านไปอีก ไก่แก้ววิเศษศิลป์ โอ้ยอยู่กับลูกกับหลานเนาะหลายเนาะลูกหลานเนาะ
ลูกหลานหลายก็ครับ
แตกสวดๆอยู่เมืองในเปียง
โอ้บ้านหมอลำไก่ฟ้า
โอ้ยสะพอนบ่ไปใส่มาใส่เนาะ มันเนี่ยมันอยู่ดีคือหยังนี่เบิ่งพี่น้อง
ลูกหลายลูกหลาย
เออ มันไม่ยังกัน
เอา
ลูกสาวพี่เนี่ย อีวันทอง
ไม่ยังละบัดเนี่ย
เอาเงินบักคุณตัง
บรรยากาศเนาะ
โอ้หลายคนในพี่น้องคณะ นะครับแม่ทัพใหญ่เข้ากับมา
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ
แม่ทัพเพื่อน
เปลี่ยนบรรยากาศทานข้าวนะครับ มากินข้าวแลงบ้านหมอลำไก่ว่าสิพากันมาลงป่าว่าสันมีป่าบ่ล่ะล่ะ มาลงป่านะครับ
เป็นอยู่กันสองเฒ่า พี่น้องเบิ่งต้นบักฮุง ไปหัวตะเคยบักฮุงยาวแม่ บักฮุงยังมันคือบักบวบแท้ บักฮุง
สวัสดีครับ
โอ้พระเอกนบกับมามื้อนี้สิได้ลงป่าเขาสิต้อนรับน้องใหม่มื้อนี้
ลงป่าเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ใครหาปลาไม่ได้บ่ได้กินข้าวแลงน้ำมู
เป็นตามีป่า
มีป่าบ่หมอลำไก่
มีครับมี
หมอลำไก่แล้วนำทางก่อนหมู่
ปลานิล
ปลานิ่นบ่
นี่ก็เป็นผักนี่
ว่าเป็นหยังดอกว่าเป็นหยัง
แต่ก็เพราะว่าออกเขามาบ่อยู่
เอามาอยู่ครับ
บ่ว่ามันรับเขามาจัง
เขามาอยู่ครับผมเดี๋ยวมาผม
เดี๋ยวจำแก้วเห็ด
โอ้
โอ้ยแม่อีแม่มีเมนูหยังก่อนแม่
เมนูแก้วเห็ด
แก้วเห็ดเห็ดอะไร
ทำยังไม่ทำเห็ดไข่
เห็ดอะไร
เห็ดไข่
แล้วเห็ดไข่
ไม่รู้เห็ดไข่
คือเห็ด
มันมาอยู่ในกระตาซื้อมัน
โอ้ ว่าเป็นเห็ดไข่ ว่าเป็นว่าวไทย ติดตามภารกิจนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมนะครับบ้านหมอลำไก่ฟ้านะครับ วันนี้มีภารกิจว่า จะ ให้ลงหาปลานะครับลงหาปลา สิด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ว่าต้องได้คนละหนึ่งตัวขึ้นไป นะครับ วันนี้
มาเลยจ้า มาเลยนะคะ ให้หนูน้อย อยู่นั่นไง
นกเป็ดน้ำ
ไปไล่ปลากันนะเร็วๆไล่ปลา พี่น้องผมกำลังตกปลาพวกเนี้ย3 ชั่วโมงแล้วนะ มันว่ากินเบ็ดข่อย ข่อยบ่แซ่บบ่คือจังได เบ็ดข่อยบ่แซ่บบ่มันก็บ่กิน ฮะ
เอกเตยได้จักตัวแล้วบ่นี่
บ่ทันได้ค่ะนั่งเชียร์พี่น้อง
กองเชียร์ตัวนี่
เมียนค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมมาเล่นพงครับ บ้านหมอแคนไก่นะครับวันนี้
โอ้ฟังลงกว่าเฮากับ เริ่มทำอาหารแล้วพี่น้องแม่ติ๋มเฮาได้หยังมาสู่ลูกกินแน่มื้อนี้ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นเมนูซุป เห็ดผู้ใดก็บ่ฮู้
เอาคือว่าจังซั่น
เห็ดไข่
โอ้เห็ดไข่โอ
เห็ดไข่บ่
้
ตอนนี้แม่ติ๋มตั้งหม้อทาแล้วนะครับ
เมนูซุปเห็ดไข่
หมอทานเนี่ย
แต่ว่าหัวหน้ากำลังตกปลาอยู่บ่รู้สิได้บ่
ตกปลาผู้อันติดไฟกับติดไฟล่อแล้วเด้ ดังไฟกับดังไฟล่อแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามภารกิจกันวันนี้ว่าเราจะ
ทำอะไรกันบ้าง
มีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มื้อแลงได้ยินข่าวว่ามาบ้านหมอแคนไก่ทั้งที มีหอดเพิ่นจ้างมวยครูเอกมาฉลองได้มื้อแลง แต่รอติดตามนะครับ อันนี้
การย่างไปหาเลย
ขั้นตอนขวาเนาะขวาบักพริก
จ้ะ
เห็ดข้าวกระต้มแล้วนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วพอแล้ว
อันนี้อะไรวะแล้วก็ตักได้บ่